ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Hello everyone welcome to Lifestyle by Bai Buriram พี่น้อง Bai Buriram ก็มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว คนเก่าคนเดิมนะคะ เพิ่มเติมก็มานั่งจ่มเว้าพื้นผัวนี่แหละค่ะ พี่น้อง เพื่อนๆ เนื่องจากว่าอันสามีเนาะ สามีพี่ใบบ่ค่อยสำบายเนาะเพื่อนๆอันวันก่อนโน้นน่ะ เพิ่นบอกว่าอยากกินสเต็กนะ เพิ่นบ่ได้กินสเต็กเนื้อมาหลายวันนะ สเต็กในในที่ร้านนะที่ซิดนีย์โฮเทลนะเพื่อนเออ มันแซ่บเด้พี่น้องอ่าถ้าเราไปร้านอ่าร้านสเต็กจริงๆอ่ะร้านที่เขาทำขายนะที่เนี่ยในเมืองเนี่ยใกล้ๆบ้านเนี่ยที่คลับเนี่ยเพื่อนๆอร่อยมากนะสเต็กอ่ะเพื่อนอยากกินนะนัดกันไว้ว่าวันนี้นะวันอาทิตย์จะไปกินมื้อเที่ยงกันเพื่อนๆโอ้ยอุตส่าห์ดีใจสิได้ไปกินสเต็กเพื่อนๆพอวันอาทิตย์มาถึงพี่น้อง เพื่อนบอกว่าบ่ได้ไปดอกเด้อมื้อนี้เมื่อยแฮงมือก็สั่นพี่น้องมือก็สั่นนะคะมือก็สั่นตื่นมาก็ สามีนี่เพื่อนๆจะเอาแน่นอนอะไรกับแกไม่ได้เลยนะสำหรับสามีพี่ใบนี่วันดีวันไม่ดีนะเพื่อนตื่นมาบางวันอาการไม่ดีเนาะอย่างวันนี้เนาะตื่นมาก็มือไม้ก็สั่นอ่าที่จะนัดกันจะไปอันนั่นไปนี่ก็ไม่ได้ไปนั่นเพื่อนนัดกันสิไปขับรถไปเที่ยวอีกแล้วทุกวันอาทิตย์นะเพื่อนอยากไปขับรถเที่ยวนะเนี่ยวันนี้อากาศดีแดดแจ้งจางปางพี่น้องแดดแจ้งจางปางอยากสิไปขับรถไปแถวชายทะเลนะเพื่อนๆชายทะเลก็ไม่ไกลนะขับรถสามสิบนาทีพี่น้องเพราะว่าพวกเราอยู่เมืองชายทะเลเนาะนี่เนาะก็เลยอดเนาะก็เลยมามาพูดให้ฟังเนาะสำหรับโรคที่แกเป็นอ่ะวันไหนแกแบบว่ามีอาการแบบนี้แกจะ panic นะกังวลพี่น้อง panic ก็คือตกอกตกใจกังวลนะเออกลัวกลัวนะถามแต่เรื่องเก่าๆถามแต่เรื่องซ้ำๆเก่าๆเธอรักฉันไหมเธอจะไม่ทิ้งฉันใช่ไหมอะไรอย่างนี้พี่น้องเอ้ยนะคะเพื่อนๆพูดมาก็สงสารเนาะสงสารสามีสงสารตะของด้วยเพื่อนๆเจอแต่คำถามเก่าๆซ้ำๆซากๆเธอจะไม่ทิ้งฉันใช่ไหมเธอรักฉันไหมอะไรอย่างนี้พี่น้องอ่านตั้งใจจะไปนั่นไปนี่ก็ไม่ได้ไปนะไม่ได้ออกไปไสเลยพี่น้องกับผัวนี่แทบสิไม่ได้ไปไหนนะแทบจะไม่ได้ออกไปไหนเลยยกเว้นไปหาหมอที่ไปหาหมอเนี่ยมันนั่นบังคับอยู่แล้วถึงอาการดีไม่ดีก็จะต้องออกไปพี่น้องเออแต่ถ้าพูดถึงว่าออกไปนั่นไปนี่ไปหากินข้าวกินอะไรไปชายทะเลนี่ถ้าอาการไม่ดีแกก็ไม่อยากไปนะคะเพื่อนเพราะว่าออกไปแล้วมันก็บ่มีความสุขเพื่อนเออนั่นพูดเรื่องจริงนะการที่เรา มีอาการไม่ค่อยดีเนาะออกไปเราก็ไม่มีความสุขไม่รู้จะออกไปทำอะไรนะอืม นี่เราก็มาเลยมาเล่าให้ฟังนะคะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยชีวิตคนที่มีสามีป่วยนะจะเอาแน่นอนไม่ได้เพื่อนอย่างวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยที่ในเมือง Neighborhood Center เนี่ย เพิ่นจะจัดอ่า อ่าปาร์ตี้คริสต์มาสเนาะคริสต์มาส early นะเพิ่นจะจัด จัดอ่าก่อนก่อนคริสต์มาสจริงเนาะใน ที่ Neighborhood Center นี่เออเขาก็ book โต๊ะไว้ให้แล้วว่าสองคนอ่ะวันที่ยี่สิบเอ็ดที่จะถึงนี้นะยี่สิบเอ็ด อ่า November เนี่ยเพื่อนเออ ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือเปล่าก็แต่ก็เขาก็ book ให้แหละเออ เอาแน่นอนบ่ได้พี่น้องเอ้ยอยากจะไปไหนก็ไม่ได้ไปดั่งใจดอกมีแต่คนถามว่าอ่าคริสต์มาสไปไส ทำอะไรแน่นะคะ คือไม่ได้ไปไหนเลยพี่น้องคริสต์มาสปีที่แล้ว นั่งกินอยู่โต๊ะนี้แหละพี่น้องย่างเนื้อย่างไปซื้อ ซื้อกุ้งซื้อปลาหมึกมาแล้วก็ย่างกินแล้วก็ซื้อแชมเปญขวดหนึ่งกินอยู่สองคนเนี่ยกินอยู่ครอบครัวสองคนกับสามีและก็หมานะเพื่อนๆปีนี้ก็จะทำเหมือนเดิมแหละเพื่อนเด็ก คริสต์มาสก็จะไปซื้อเนื้อซื้ออะไรมาเนาะ แล้วก็มาทำกินกันเพราะว่ามันออกไปไหน ไม่ได้พี่น้องมันยากมันเหนื่อยนะคะกินตรงนี้นะช่วงบ่ายๆ ตรงนี้แดดจะร่มจะอากาศดีมากนะตรงนี้นะแต่ว่าช่วงเช้าๆนะคริสต์มาสเขาต้องกินก่อนเที่ยงเลยพี่น้องเออเรามากินตอนบ่ายไม่ได้เรากินก่อนเที่ยงนะ ช่วงเที่ยงก็จะร้อนตรงนี้นะแต่ว่าถ้าช่วงเวลานี้อากาศจะดีนะคะ พี่น้องใครไม่มีสามีไม่สบายจะไม่รู้สึกตรงจุดนี้พี่น้องถ้าเมื่อใดที่คุณตกอยู่ในสภาวะที่ พี่ใบเป็นเนาะคุณจะรู้สึกว่าเออมัน คือชีวิตที่เคยมีอิสระเคยได้ไปไหนมาไหนอยากจะไปไหนมาไหนมันก็ไม่ได้ไปนะเพื่อนเมื่อเมื่อคุณมายืนอยู่ตรงจุดจุดที่พี่ใบได้ยืนอยู่ตรงนี้คุณก็จะรู้ถึงความรู้สึกของทั้งสองคนนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองหรือว่าตัวของสามีของคุณนะเพื่อนว่ามันมีความรู้สึกอย่างไรนะคะที่ไม่ได้ทำในสิ่งที่ทุกๆคนเขาทำกันนะอย่างคริสต์มาสเขาก็จะไป เฮฮาปาร์ตี้กันตามคลับตามอะไรเงี้ยเพื่อนกับเพื่อนฝูงมากมายอะไรเงี้ยแต่ตัวเองจะต้องมานั่งจมอยู่กับ ที่หลังบ้านแบบนี้เนาะเนื่องจากว่าไปไหนไม่ได้นะ คนฝรั่งนะคริสต์มาสเขาจะรวมตัวกันนะพี่น้องครอบครัวนะครอบครัวถ้าใครมีลูกมีหลานก็จะไปรวมอยู่บ้านเดียวนะสมมุติว่า บ้านเราเป็นบ้านพ่อแม่ใช่ไหม ลูกหลานก็จะมารวมกลุ่มกันนะ จัดกินที่บ้านพ่อบ้านแม่อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนเออส่วนคนที่ไม่มีญาติ ไม่มีอะไรเขาก็จะเป็น จัดกินกันที่ที่คลับ ซึ่งเขาจะมี ปาร์ตี้คริสต์มาสจะมีอาหารหลายๆอย่างแต่ว่าต้องซื้อ ticket เข้าไปนะเพื่อนการที่จะกินอะไรหลายๆอย่างนะเออเพราะว่าถ้าเราซื้อตั๋วแล้วก็คือ กินแบบบุฟเฟ่ต์นั่นแหละเพื่อนเออแต่ว่าซื้อตั๋วเข้าไปนะ <laughs> นี่ก็เลยมาเล่าให้ฟังเพื่อนว่าชีวิตนะคะชีวิตในสิ่งที่เราเลือกไม่ได้นะเพื่อนเมื่อเราเป็นมาแบบนี้แล้วเราก็จะต้องทำใจว่า อ่ามันเป็นไม่ไปไม่ได้ที่ฝันอยากไปนั่นไปนี่จะได้ไปเหมือนคนอื่นนะเพื่อนๆนี่แหละก็เลยมาเล่าให้ฟังพี่น้องขอบคุณนะคะขอบคุณทุกการติดตามโดยพี่น้องขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจที่มีให้กับ Lifestyle by Bai Buriram ดีๆตลอดมานะคะเพื่อนๆถ้าใครชอบอย่างไรอย่าลืมกดติดตามในด้วยพี่น้องนะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ